ก็ผิดที่พลอยนี่แหละพลอยชะล่าใจ รูปร่างมันเป็นชัดเจนว่าเป็นมะเร็ง ช็อกอีกรอบ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดร้ายสำหรับพลอยมากเจอหลายเรื่องทบทั้งเรื่องสุขภาพทางจิตใจด้วย แล้วพอได้รับยาเนี่ยดิ่งกว่าเดิม อยู่โรงพยาบาลแบบจิตเวชอยู่พักหนึ่งพลอยเริ่มจำใครไม่ได้ เหมือนเบลออะไรเริ่มหวาดระแวง หันมานั่งสมาธิมันก็ค่อนข้างสาหัสสำหรับพลอย แต่ตอนนี้พลอยผ่านมาได้แล้ว โชคดีมากๆ บอกตัวเองว่าให้ใจดีกับหัวใจตัวเองหน่อย รักตัวเองให้มากๆ เหมือนที่รักคนอื่น เคยรักใครมากแค่ไหน ทำให้ตัวเองบ้างได้ไหม เงียบเลย
เรียกได้ว่าสร้างความตกใจให้คนในวงการบันเทิงและแฟนๆอย่างมาก หลังจากดาราสาว “พลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ ยอมออกมาเปิดใจว่าป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะ 2 ลามไปต่อมน้ำเหลือง ทำให้เครียดหนักกับการรักษา ถึงขั้นต้องไปอยู่โรงพยาบาลจิตเวชมาแล้วแต่วันนี้ “พลอย เฌอมาลย์“ กลับมาเข้มแข็ง พร้อมเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง ขณะมาร่วมงานเปิดตัวโครงการ Princess Collection 2025 Pink Bloom ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ว่าช่วงหนึ่งต้องจมอยู่กับความทุกข์ ความเศร้า เพราะมีปัญหารุมเร้าหลายเรื่อง ถึงขั้นน้ำหนักลดไป 13 กิโล ถึงวันนี้เริ่มยิ้มได้ เริ่มมีความสุข แม้จะยังไม่ 100% แต่ถือว่าโชคดีแล้ว เพราะเคยคิดว่าจะแย่ ถึงขนาดกลับมาเป็นตัวของตัวเองไม่ได้อีก โชคดีที่ได้กำลังใจจากครอบครัว เพื่อนๆ และแฟนคลับ ก่อนจะพูดทิ้งท้ายที่ทำเอาทุกคนอึ้งไปตามๆกัน ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือบอกตัวเอง ให้รักตัวเองให้มากๆ เหมือนที่รักคนอื่น ที่เธอจะต้องทำให้ได้อยู่แล้ว
วันนี้ก็มาร่วมงานนะคะ Ribbon Bloom นะคะ ของท่านหญิงสิริวัณวลีค่ะ ก็มีเปิดตัวคอลเลกชันพิเศษด้วยนะคะ ท่านหญิงก็ได้ออกแบบชุดชั้นในกับแบรนด์วาโก้ด้วย แล้ววันนี้ก็มาประกาศข่าวดีให้กับทุกคนรู้กันว่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณของท่านหญิงเนี่ย ท่านก็ได้พระราชทานรถที่สามารถออกไป ตรวจให้กับประชาชนทั่วประเทศตรวจหามะเร็งเต้านมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันที่มาบอกข่าวดีกับทุกคนได้ทราบกันค่ะ
เรื่องราวของตัวเองด้วยพี่พลอย
ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วค่ะ ก็มันอยู่ในจุดที่ว่าพลอยพร้อมที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เผชิญกับมันมาตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้บอกใคร ไม่ได้ พูดกับใครมากนอกจากเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทนี่คือรู้ตอนที่ผ่าตัดเสร็จแล้วด้วยซ้ำ ณ วันนี้เนี่ยพลอยพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงกับทุกคนแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบต้องไปเกรงกลัวมัน หรือว่าไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเราแบบอายที่ต้องไปตรวจหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพตรงนี้ด้วย เพราะมันสำคัญมากกับการตรวจสุขภาพ เราต้องตรวจสุขภาพทุกๆปี ที่เจอเนี่ยก็คือเป็นก้อนเนื้อ หมอบอกว่ายังไม่เป็นอะไร แต่ต้อง follow up นะ แล้วด้วยความที่พลอยเองก็ผิดที่พลอยนี่แหละ พลอยชะล่าใจ เพราะพลอยเป็นคนกลัวเข็มเจาะเลือดมากๆ กลัวแบบขึ้นสมองอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าเราออกกำลังกายอยู่แล้ว เราเป็นคนแข็งแรง สุขภาพเราดี เราไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จนปล่อยให้มันผ่านไปจนปีครึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ไปตรวจอีกที ก็ผลมันออกมาว่าเนื้อเนี่ยมีการเจริญเติบโต เป็น shape มันจะแบบเป็นรูปร่างมันเป็นชัดเจนว่าเป็นมะเร็ง ก็ผลเลือดด้วย เพราะฉะนั้นพลอยก็ช็อกอะไรเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนก็แนะนำให้ไปที่บำรุงราษฎร์ มีการพูดคุยกับหมอ ได้รับการผ่าตัด มีการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ ตอนแรกเราก็คิดว่าก็น่าจะจบแล้วเนอะอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบพอนัดหมออีกทีคุณหมอก็แบบ บอกเราว่าแบบมันยังไม่จบนะอะไรเงี้ย มันมีต่อ เพราะว่ามะเร็งที่พลอยเป็นนี่คือเป็น special type เป็นมะเร็ง2สายพันธุ์ คือเป็นมะเร็งเต้านม เป็นและต่อมน้ำเหลือง คือเต้านมคือ ductal แล้วก็ lobular คือต่อมน้ำเหลือง พลอยก็เลยแบบเหมือนแบบ ช็อกอีกรอบ เพราะว่าพลอยบอกแล้วมันคือ stage ไหนคะ หมอก็บอกว่าเป็น stage 2 แต่ทีเนี้ยพลอยก็ถามว่าแล้วพลอยจะรู้ได้ไงว่ามัน จะลามไปมากกว่านี้ เขาก็บอกว่าจะรู้ตอนผ่าตัด ตอนนั้นก็คือใจแป้วแล้วว่าพลอยก็ไม่อยากให้ลามไปอวัยวะอย่างอื่น แต่ว่าด้วยความโชคดีมันก็จบแค่นั้นนะคะ มันก็จบแค่ที่ stage 2 จบที่ต่อมน้ำเหลือง แล้วก็หลังจากนั้นก็ ฉายแสงรับการรักษาทานยาอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ว่า เพิ่งไปตรวจ PET scan มาอะไรเงี้ยมาก็ไม่เจอแล้ว แต่ว่ายังต้องมอนิเตอร์ ยังต้องตรวจ ยังต้องทานยาของคุณหมอเนี่ยไปอีกสัก3ปี ตอนนี้เข้าสู่ปีที่2แล้วกับการกินยาค่ะ
ผลกระทบระหว่างรับการรักษา
ผลข้างเคียงที่มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดร้ายสำหรับพลอยมากอะค่ะ เพราะด้วยความที่ว่าพลอยเจอหลายเรื่องที่แบบมันทั้งกระทบแบบ ทั้งเรื่องสุขภาพ กระทบทั้งเรื่องสุขภาพทางจิตใจด้วย มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากสำหรับเราอะไรเงี้ย แล้วก็ ผลกระทบมันก็ มีอาจจะมีเพราะว่าเราได้พอเรามีเรื่องไม่สบายใจอยู่แล้วเนี่ยเราไม่สบายใจเรื่องสุขภาพด้วย เรื่องจิตใจตัวเองด้วย แล้วพอได้รับยาเนี่ย การลดฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ย ฮอร์โมนเพศหญิงมันก็ทำให้ ดิ่งกว่าเดิม คิดมากกว่าเดิม mood swing มากกว่าเดิม เหมือนเป็นแบบ มัน พอกลายเป็นคนแบบ เครียดอะไรเงี้ย เครียดอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บตัว แล้วก็ตอนนั้นก็มีปัญหาเยอะ ทานข้าวไม่ลง น้ำหนักลดลง 13 โล ภายใน 3 เดือนนิดๆเองอะไรเงี้ย แล้วก็ ผอม นอนไม่หลับ หรืออะไรเงี้ย เพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่ระยะหลายเดือนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย ทุกคนตอนหลังก็ เริ่มขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้ว เพราะเพื่อนเริ่มแบบ เอ๊ะ เป็นอะไรอะไรเงี้ย ไม่สบายใจอะไรไปก็เข้ามาดูแล ตอนนี้พลอยก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ ว่าพลอยรู้สึกว่าพลอยไม่อยากป่วยเหมือนที่คนเห็นเหมือนแต่ก่อน พลอยก็เลยหันมารักตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพอะไรเงี้ย พยายามนอนให้เป็นเวลามากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาออกกำลังกายอะไรเงี้ย แล้วก็มีความสุขกับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องปรับยังไงบ้างเพื่อให้มันกลับมา สมบูรณ์เกือบ100%
ตอนนี้ยังเอาตรงๆนะมันยังไม่สมบูรณ์ 100% แต่ว่าพลอยก็คิดว่า คิดแค่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เป็นวันที่ดีกว่าแล้วอะไรเงี้ย ถ้าวันนี้พลอยหัวเราะได้ยิ้มได้พลอยก็มีความสุขแล้ว แล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็คือ ถามว่าปรับไหม ปรับแต่คงไม่ได้เปลี่ยนแล้วให้มันฝืนตัวเอง คือพลอยก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรกินดี นอนดี <laughs> ออกกำลังกาย หันมาดูแลสุขภาพ นั่งสมาธิทานอาหารเสริมที่ประโยชน์ต่อร่างกายอะไรเงี้ย คืออะไรที่มีประโยชน์อะไรที่ดีพลอยตอนนี้แบบพลอยเทคหมดเลยเพราะอยากให้ตัวเองแบบ
อืม
กลับมาแข็งแรงในทุกๆเรื่องทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ พลอยเป็นคนที่แย่มากเลยก็แบบช่วงที่แย่ๆพลอยเก็บตัวไงขังตัวเองไว้ในห้องไม่พูดอะไรเงี้ยเหมือนเก็บตัวเองอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย จนมันอยู่ในจุดที่ว่าไม่ได้ละเสียอาการแล้ว พอเสียอาการก็ไปอยู่โรงพยาบาลแบบ อย่างที่ตามข่าวก็ไปอยู่โรงพยาบาลแบบจิตเวชอยู่พักหนึ่งอะไรเงี้ยแบบ5 วัน 6 วันอะไรเงี้ยแล้วก็ กินยาอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย work แล้วทำยังไงดีลองเปลี่ยนหมอ เปลี่ยนหมอก็รับยาใหม่ ทีนี้ก็รับยาไปพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากติดยา
อืมอืม
เพราะว่าทานยามาเป็นเวลานานแล้ว ค่อนข้างเป็นแบบปีกว่า แล้วเรารู้สึกว่าพอเริ่มจำใครไม่ได้ เริ่ม เหมือนเบลออะไรเงี้ย สมองมันไม่ฟังก์ชัน ไม่มีความมั่นใจแล้วเริ่มหวาดระแวงผวามันมีแบบหลากหลายอาการมากค่ะ แล้วก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยพลอยเลยรู้สึกว่าไม่ได้ละฉันต้องฮึบแล้ว ฉันต้องฮึบเพื่อตัวเองแล้วคราวนี้แบบหันมานั่งสมาธิ แล้วก็อ่านหนังสือ ดูแลตัวเอง ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆที่เรารัก หรือคนที่เราแบบไว้ใจอะไรเงี้ย ให้เขาแบบช่วยเราให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ไปโรงพยาบาลจิตเวชมันเกิดในช่วงเวลาไหนครับ
จริงๆก็รับยามาตลอดนะคะหลังจากที่มันเกิดอะไรเงี้ยมันเซนซิทีฟมาก แต่ว่าช่วงไปหาหมอจิตอยู่โรงพยาบาลก็ ก่อนช่วงมีนาเมษาใช่ ปีนี้เจอช่วงนั้นแหละ
ช่วงนั้นที่นอนไม่พอที่
ช่วงนั้นแหละ ช่วงนั้นแหละ
พี่นุ่นอยู่ด้วยตลอดเวลา
ใช่ใช่ช่วงนั้นแหละช่วงนั้นแหละช่วงนั้นหนักณจุดนั้นเนี่ยพลอย จมดิ่งอยู่กับความทุกข์ของตัวเองมากเกินไป แล้วก็ไม่สามารถเอาตัวเองหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เหมือนแบบมันวนลูปอยู่แต่ตรงนั้นนะคะ เหมือนเราเดินหน้าไม่ได้ จัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้ คือหลับก็คิดนอนไม่หลับ คือแบบมันหยุดไม่ได้ เหมือนเสียงในหัวมันดังตลอดเวลาอะไรเงี้ย จนมันไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็เลยอย่างที่บอกคุณแม่ก็พาไปหาหมอ
ปรึกษาคุณหมอเรื่องของสุขภาพใจด้วยไหมครับ
ตอนนี้คือยังไม่ได้ไปพบหมอ แต่ว่าพอนี้พอตอนภายในเรื่องอ่านหนังสือเพื่อนๆเอาหนังสือดีมาให้อ่าน แล้วก็พลอยชอบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบว่า แบบดูนักพูดดูอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบเหมือนแบบฮีลใจตัวเอง บางวันก็มีอาการบ้างไม่ดีบ้าง แต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่ดี มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป สมมติว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่ดีเราก็แค่ยอมรับความจริงไปว่าเรารู้สึกไม่ดีอยู่นะ แต่เดี๋ยวอีก4 วิข้างหน้าเนี่ยเราจะค่อยๆเสียใจน้อยลงแล้วนะ เราจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ย ก็คือพยายามแบบ
แสดงว่ารู้ตัวเองมากขึ้น
บอกตัวเอง พยายามรู้ตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยพลอยมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากอะค่ะ เพราะเราเป็นมนุษย์มันเป็นธรรมดาที่เราต้องมีความรู้สึก มีความทุกข์มีความเสียใจหรืออะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าเราต้องเอาตัวเองออกจุดนี้ให้เร็วที่สุดได้แค่ไหนเท่านั้นเอง จริงๆแล้วมันช่วยเยอะเลยนะคะแบบว่าความรักจากคนรอบข้างกำลังใจจากทุกๆคนอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่สามารถเยียวยาทำให้เราแบบว่าเดินหน้าไปต่อได้ตัวพลอยเนี่ยพลอยโชคดีมากด้วยความที่ว่าพลอยมีกำลังใจจากครอบครัวยังไม่พอมีกำลังใจจากคนเพื่อนเพื่อนในเพื่อนๆในอาชีพการงานวงการจากแฟนคลับจากอะไรพลอยรู้สึกว่ากำลังใจของพลอยเยอะมากเมื่อเทียบกับคนอื่น
เจอแต่อะไรที่หนักๆมาพร้อมกันโดยที่
ค่ะ
ไม่ตั้งตัว
บางคนก็หาทางออกไม่ได้แต่พลอยก็ยังแบบ
ใช่ <laughs> ก็แย่อยู่เหมือนกันไปพักหนึ่งนะแต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็ค่อนข้างสาหัสสำหรับพลอยแต่ตอนนี้พลอยผ่านมาได้แล้วก็ถือว่าณวันนี้พลอยโชคดีมากๆที่พลอยแบบ พลอยเริ่มยิ้มได้บ้างพลอยเริ่มแบบหาความสุขให้กับตัวเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะไม่รู้จะพูดยังไงคิดว่าตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะแบบ
เออ เออ
จะแย่แล้วว่าจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นเวลาที่เนิ่นนานพอสมควรที่เราอยู่ในสภาวะความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ อ่า อ่าแต่วันนี้กลับมาแล้วเราได้บอกคนที่ชื่อเฌอมาลย์ว่ายังไงบ้างว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไงต่อไป
ก็เคยบอกตัวเองว่า ให้ใจดีกับหัวใจตัวเองหน่อยแล้วก็รักตัวเองให้มากๆเหมือนที่รักคนอื่น รักใครเคยรักใครมากแค่ไหนนะ ทำให้ตัวเองบ้างได้ไหม ใช่ <laughs> เงียบเลย
โอเค
<laughs> เงียบเลย
เออเออโอเคก็ขอบคุณ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ